โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะฮะในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม hayday กันอีกเช่นเคยนะฮะในวันนี้ครับเราก็กลับมากันอีกครั้งกับการรีวิวฟาร์มนั่นเองนะครับซึ่งก็มีคนคนหนึงนะฮะส่งฟาร์มมาให้ผมรีวิวในFacebook Fanpage เนาะนะครับก็ใครนะฮะที่อยากจะส่งฟาร์มให้ผมรีวิวนะฮะก็กดลิงก์ที่ด้านใต้คลิปนี้นะครับผมเป็นลิงก์ Facebook Fanpage เนาะนะครับก็ยินดีรีวิวให้ฟรีเลยนะครับผมไม่คิดค่าบริการสักบาทนะคุณผู้ชมแบบจะได้แบบว่าได้ไอเดียในการแต่งฟาร์มในแต่ละฟาร์มไปเนาะไม่มากก็น้อยนะครับโอเคนั่นแหละคือจุดประสงค์ของการทำคลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคครับก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในการรีวิวฟาร์มวันนี้ผมก็มาอยู่กับฟาร์มชื่อว่าตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมผมอ่านไม่ออกนะขออภัยด้วยนะฮะก็เป็นฟาร์มเลเวล56นะครับคุณผู้ชมครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าฟาร์มเลเวล56เนี่ยเขาแต่งฟาร์มยังไงนะฮะแล้วก็มีความน่าสนใจอะไรตรงไหนบ้างนะฮะโอเคเราจะมาเริ่มที่ฝั่งนี้กันก่อนเลยนะครับฝั่งท่าเรือนะครับผมฝั่งท่าเรือนะครับก็จะเป็นโซนสวนนะครับคุณผู้ชมครับเป็นธีมสวนเนาะนะฮะก็จะมี น้ำตกนะครับมีน้ำตกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีศาลานะครับผมศาลาพักใจนะครับ <laughs> ศาลาพักร้อนนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นน้ำตกนะฮะแล้วก็มีแอ่งน้ำล้อมรอบนะครับเนาะแล้วก็จะเป็นต้นไม้นะครับผมแล้วก็ดอกไม้นะครับประดับตกแต่งนะฮะก็จะเป็นในธีมของสวนหลังบ้านนั่นเองครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันไม่ได้อยู่หลังบ้านนะฮะก็จะเป็น สวนเนาะนะครับแล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับมีแมวนะฮะมีสุนัขนะครับผมแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็มีชื่อเป็นของตัวเองด้วยนะครับนี่นะครับก็มีทุกชื่อเลยนะครับเนาะก็สัตว์ทุกตัวในฟาร์มเขาน่าจะมีชื่อหมดทุกตัวนะนี่ฮะนกยูงก็ชื่อรถสุคนนะครับโอ้โหนกยูงสีขาวนะฮะกระต่ายก็มีชื่อนะครับผมเนาะ นะฮะก็เป็นโซนสวนนะครับคุณผู้ชมครับก็ดูแล้วก็สบายตาดีนะฮะสบายตาแล้วก็รู้สึกว่าร่มรื่นนะครับแล้วก็โล่งโจ้งดีนะครับคุณผู้ชมครับเนาะมีต้นไม้นะฮะมี แอ่งน้ำนะครับผมมีเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆนะครับผมวางไว้ก็ดูสบายตาดีสะอาดตาดีนะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันเลยนะส่วนต่อไปนะก็จะถัดขึ้นมาข้างบนนะครับถัดขึ้นมาข้างบนนะฮะก็จะเป็นในโซนของโอ้โห โซนของผึ้งนะครับคุณผู้ชมครับเนาะเป็นโซนของผึ้งนะครับก็จะเป็นโซนผึ้งนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ จะเป็นโซนยุ้งฉางนะฮะแล้วก็โรงนานะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็จะมาวางไว้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีทางเดินนะครับผมเนาะทางเดินนะฮะทางเดินก็วางไว้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเชื่อมกับท่าเรือด้วยนะครับผมท่าส่งเรือสินค้านะฮะแล้วก็ จะเป็นทางนะครับเข้ามายังหลังบ้านเนาะนะฮะแล้วก็จะเป็น เสานะฮะโคมไฟนะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็จะวางเรียงรายกันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นไฟถนนนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับถัดลงมานะครับผมก็จะเป็นเครื่องผลิตนะครับที่วางอยู่ข้างๆกับสวนผึ้งนะครับเนาะก็เป็นเครื่องผลิตนะฮะต่างๆนะครับของเขาเนาะที่มีอยู่ในฟาร์มนะครับโอ้โหก็ถือว่าวางเครื่องได้เป็นระเบียบมากนะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็เรียงมาจนถึงหน้าเหมืองเลยนะครับเนาะนะฮะหน้าเหมืองก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเนาะแล้วก็มีนี่ครับข้างบ้านนะครับผมจะมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเนาะชิงช้าสวรรค์นี้นะครับหลายคนเนี่ยที่เพิ่งเริ่มเล่น Hay Day นะครับเมื่อไม่นานเนาะก็จะถามว่ามันเอามาจากไหนนะฮะซึ่งเขาได้แจกไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับเมื่อตอนตัวเกมที่เขาฉลองครบรอบ10 ปีนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมครับเขาก็แจก ชิงช้าสวรรค์นี้มาเนาะนะครับก็ทุกคนนะฮะที่ร่วมเล่นอีเวนต์ช่วยเหลือระดับโลกนะฮะก็จะได้มาทุกคนนะครับผมก็เพราะว่าเขาก็แจกไปในปีนี้แหละครับคุณผู้ชมปี 2022 นี่แหละนะครับเขาก็เพิ่งแจกไปนะครับผมแต่ว่าก็เป็นกิจกรรมที่ให้เราร่วมนั่นเองนะครับเป็นอีเวนต์ระดับโลกเนาะใครที่มีชิงช้าสวรรค์อันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเนาะโอเคนะฮะถัดจากตรงโซนชิงช้าสวรรค์ตรงนี้นะฮะก็ จะเป็นแปลงผักนะครับคุณผู้ชมครับแปลงผักเขาก็จะวางไว้ตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมใกล้ๆกับชิงช้าสวรรค์นะครับผมก็ติดกับรถกระบะเลยนะครับเนาะติดกับรถกระบะนะฮะก็แปลงเขาตอนนี้ก็จะปลูกเป็นฝ้ายนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ถัดลงมาจากแปลงนะครับผมถัดลงมาจากแปลงปลูกผักนะฮะก็จะเป็น โซนสวนอีกแล้วนะครับผมแสดงว่าคนคนนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่ชอบในการแต่งสวนมากนะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็มีสวนถึง2สวนกันในฟาร์มเลยทีเดียวนะฮะสวนนี้นะครับแล้วก็เป็นสวนนี้นะครับก็สวนของเขานะฮะก็จะมีของตกแต่งนะครับวางอยู่เยอะแยะมากมายนะครับก็จะเป็นของตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะก็มีม้านั่งตรงนี้มันคล้ายๆโบสถ์เหมือนกันนะคุณผู้ชมมันคล้ายๆโบสถ์เหมือนกันนะเนี่ยโบสถ์คริสต์นะคุณผู้ชมใครเคยแบบเห็นโบสถ์คริสต์บ้างครับคุณผู้ชมมันจะมีเก้าอี้ไม้แล้วก็วางเรียงกันแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อประจำศาสนาคริสต์เนาะนะก็จะมียืนให้พรนะฮะแล้วก็สวดอะไรกันอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้ผมก็ไม่สามารถพูดได้ว่าผมไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์นะครับก็จะเป็นโซนสวนนะครับคุณผู้ชมครับเนาะโซนสวนนะฮะก็จะมีโลงศพนะเป็นสไตล์ฮาโลวีนอยู่เนาะนะก็จะมีรั้วฮาโลวีนแล้วก็มีสระน้ำนะฮะแล้วก็มีเจ้าโนมนะครับผมวางอยู่รอบๆสระน้ำนะฮะนะก็สวยดีเลยนะคุณผู้ชมนะใครที่อยากได้ไอเดียในการแต่งสวนอะไรเนี่ยก็ดูจากฟาร์มนี้ได้นะครับผมเพราะว่าฟาร์มนี้ก็มี2สวนในฟาร์มเดียวกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเนาะโอเคนะครับถัดลงมานะครับผมก็จะเป็นสวนอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหเป็นสวนนะครับเนาะแล้วก็ถัดลงมาอีกก็เป็นสวนอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแสดงว่าเป็นคนที่ชอบสวนมากๆนะเนี่ยใช่ไหม นะครับเนาะก็สวนนี้นะครับผมมาดูสวนนี้กันก่อนนะสวนนี้นะครับผมก็จะเป็นสวนในธีมของตรุษจีนใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับก็เราจะมีของตกแต่งนะฮะที่เป็นเกี่ยวกับตรุษจีนนะครับก็วางอยู่นะครับตรง สวนตรงนี้นะครับเขาแบ่งล็อกไว้แบบเป็นระเบียบมากนะนี่ก็เป็นสวนหนึ่งนะฮะนี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะฮะก็แบ่งเป็นล็อกๆได้สวยงามเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ประดับด้วยต้นแอปเปิลเนี่ยผมข้างๆกำแพงนะก็ดูร่มรื่นดีนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มี รูปปั้นนะครับผมหยกเนาะนะครับรูปปั้นหยกสิงโตใช่ไหมนะวางอยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีแม่น้ำล้อมรอบนะครับนะแล้วก็จะเป็นของตกแต่งเกี่ยวกับตรุษจีนนะครับผมมากมายนะครับเนาะนะแล้วก็มีสระน้ำด้วยนะคุณผู้ชมนี่แล้วก็มีเจ้ากบด้วยนะครับถัดลงมานะครับผมมาอีกสวนหนึ่งกันหน่อยนะครับผมอีกสวนหนึ่งนะฮะก็จะเป็นสวนคล้ายๆกับสวนเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่าสวนนี้เนี่ยจะเป็นในธีมของการตั้งแคมป์เนาะเป็นสวนในธีมของการตั้งแคมป์นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีเต็นท์นะฮะแล้วก็มีกองไฟอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับพร้อมที่จะตั้งแคมป์เนาะแล้วก็มีต้นไม้นะครับผมประดับอยู่นะครับเนาะ นะครับก็ดูเป็นสวนที่แบบว่าเหมาะกับการตั้งแคมป์เนาะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีโต๊ะไม้ด้วยตรงนี้นะครับแล้วก็มีบ่อน้ำนะครับผมเนาะก็จะมีจักรยานนะครับแล้วก็มีจักรยานสีแดงแล้วก็สีชมพูนะครับวางอยู่นะครับเนาะ นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะดูฮะสวยงามมากนะคุณผู้ชมก็ดูร่มรื่นดีนะครับฟาร์มเขาก็มีสวนเยอะมากนะครับผมมีถึง4สวนกันในฟาร์มเดียวกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหถือว่าเป็นฟาร์มที่ต้องยกให้เป็นแบบว่าฟาร์มที่มีสวนเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็แต่ละสวนนี้ก็แบ่งเป็นล็อกๆได้สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับเนาะโอเคนะครับถัดขึ้นมาจากสวนนะฮะก็จะเป็นในโซนของการปลูกต้นไม้แล้วก็พืชผลต่างๆเนาะนะแล้วก็มีคอกสัตว์เนาะนะฮะวางอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหคอกสัตว์เขาก็วางเรียงเป็นระเบียบดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับเนาะนะก็จะเป็นระเบียบประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีเครื่องผลิตอาหารสัตว์อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ระหว่างคอกสัตว์เนี่ยนะคุณผู้ชมสังเกตว่าเขาก็จะวางเป็นต้นไม้นะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็จะเป็นเป็นต้นเชอร์รี่เนี่ยคุณผู้ชมครับวางอยู่ตรงระหว่างคอกสัตว์เนาะนะแล้วก็จะแบบวางเว้นไว้อะไรแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับทางเดินเข้าไปนะโอ้โหก็ดูแบบว่าเป็นไอเดียแต่งคอกสัตว์ที่แบบว่าถือว่าสวยนะคุณผู้ชมนะครับถึงมันจะไม่ได้ดูแบบมีของตกแต่งอะไรเยอะมากนะแต่มันก็สวยนะครับเพราะว่ามันมีต้นไม้ไปแซมอยู่นั่นเองนะฮะประมาณนี้นะครับผมเนาะก็จะเป็นคอกสัตว์นะครับผมคอกแพะก็อยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพุ่มราสเบอร์รี่แล้วก็พุ่มกาแฟนั่นเองนะฮะเนาะท้ายๆสวนก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เป็นต้นไม้เนาะโอเคอีกฝากฝั่งหนึ่งของถนนเนี่ยเขาก็ยังไม่ขยายนั่นเองนะครับเขาก็ขยายมาได้นิดหน่อยนะเหมือนผมเลยนะผมก็ขยายมาเพิ่งขยายมาได้ล็อกเดียวเองนะคุณผู้ชมครับในอีกฝั่งหนึ่งของถนนเนาะนะครับอีกฝั่งหนึ่งของฟาร์มนะครับเนาะโอเคก็ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะนะครับคุณผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเมืองผู้มาเยือนเขาหน่อยนะว่าเขาแต่งอะไรบ้างนะฮะเมืองผู้มาเยือนนะฮะก็มีสวนอีกแล้วนะคุณผู้ชมครับเนาะก็จะเป็นสวนที่แบบว่าเป็นสวนมินินะครับผมสวนเล็กๆนะคุณผู้ชมที่มีสระน้ำนะครับผมเนาะแล้วก็มีสะพานเดินข้ามด้วยนะครับเนาะนะฮะก็ เมืองผู้มาเยือนนะครับเขาก็ไม่ได้แต่งอะไรมากเนาะนะครับแต่ว่าก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับต้องถือได้ว่าดูดีมากนะครับเพราะว่าเป็นฟาร์มที่ผมมองว่าแบบไม่ได้ใช้ของตกแต่งเยอะนะฮะแต่ว่าแบบการวางนะครับองศาในการวางแล้วก็แบบตำแหน่งของสิ่งของตกแต่งเนี่ยมันวางแล้วมันดู smooth นะครับดูลื่นไหลแล้วก็ดูแบบว่านะดูเป็นระเบียบดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะกดไลค์ฟาร์มไปเลยนะครับนี่ไลค์ฟาร์มไปนะฮะก็จะเป็นฟาร์มประมาณนี้เลยนะครับริมชายหาดนะฮะก็จะมีโอ้โหของตกแต่งนะฮะที่แบบว่าไม่ได้แพงอะไรมากเลยนะครับเป็นของตกแต่งเกี่ยวกับสายฟรีทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมครับเนาะนะก็นี่ครับอันนี้ก็ได้มาจาก ตั๋วนะครับผมตั๋วไปรษณีย์เนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับริมชายหาดของเขานะฮะก็เป็นประมาณนี้เลยนะใครที่อยากเอาไอเดียไปแต่งนะฮะก็เอาไปประยุกต์แต่งในฟาร์มของคุณได้เลยนะครับเนาะก็มีรั้วสีขาววางอยู่ด้วยนะครับ สวยงามนะสวยงามโอเคเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของสัตว์สงวนกันบ้างนะครับสัตว์สงวนนะครับผมก็โอ้โหนี่ครับอย่างที่ผมบอกนะครับฟาร์มนี้เนี่ยไม่ได้เน้นของตกแต่งอะไรมากนะฮะเน้นแบบว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยวางเป็นระเบียบนะคุณผู้ชมแล้วมันก็จะดูสวยเองนะคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ครับต้นไม้นะผมตำแหน่งของต้นไม้แล้วก็โคมไฟอะไรแบบนี้นะครับผมมันอยู่เป็นระเบียบมากนะครับวางเป็นแถวแล้วก็เป็นระเบียบนะฮะมันก็เลยดูสวยงามมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับเนาะนะฮะก็อันนี้ก็เป็นโซนสัตว์สงวนของเขานะครับคุณผู้ชมต้นไม้เขาก็ตัดออกหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็เป็นลานโล่งๆนะครับคุณผู้ชมครับลานโล่งๆให้สัตว์เขาเดินได้สะดวกเนาะนะครับโอเคแล้วก็โซนหิมะก็ไม่มีอะไรเนาะนะโซนหิมะเขาก็จะทำให้มันเป็นพื้นที่โล่งๆเนาะคุณผู้ชมนะครับก็แล้วก็มีรั้วสีขาวกั้นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นโซนสัตว์สงวนที่ผมมองว่าสบายตามากเลยนะครับเป็นฟาร์มที่รีวิวง่ายนะครับแล้วก็สบายตามากเลยนะครับคุณผู้ชมครับเนาะโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวฟาร์มในคลิปนี้นะครับผมก็ฟาร์มของคุณคนนี้นะครับก็เป็นคนที่ส่งมาให้ผมรีวิวนะฮะใน Facebook Fanpage เนาะคนแรกเลยเนี่ยที่ส่งเข้ามาให้ผมรีวิวนะฮะก็สำหรับใครนะฮะที่อยากจะส่งฟาร์มให้ผมรีวิวแบบนี้นะครับก็ส่งมาได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับคุณผู้ชมครับเนาะส่งแท็กฟาร์มนะฮะแล้วก็เลเวลฟาร์มของคุณมานะครับเนาะแล้วผมก็จะเอามารีวิวให้นะครับก็ในสำหรับฟาร์มนี้นะครับผมให้คะแนนเนี่ย 9.5 เต็ม 10 เลยนะครับเพราะว่าผมชอบนะเพราะว่ามันเป็นระเบียบแล้วก็มันเป็นแบบว่าสไตล์ร่มรื่นนะฮะก็เป็นโซนสวนนะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะฮะในฟาร์มของเขานะครับก็ยกให้เป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่น่าเอาไปแต่งตามมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเนาะโอเคครับในสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปการรีวิวฟาร์มแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย